สวัสดีครับช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีเครื่องพ่นยาไร้สายจากทาง Makita สำหรับฉีดพ่นสารเคมี ให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดน้ำยากำจัดศัตรูพืช เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่น ห้า ลิตร มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ คือรุ่น ยู เอส ศูนย์ ห้า สาม ดี แซด รองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบสอง โวลต์ Max และรุ่น DUS ศูนย์ ห้า สี่ แซด รองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบแปด โวลต์ ทั้ง สอง รุ่นมีฝาตวงน้ำยา ห้าสิบ มิลลิลิตร หัวฉีด สอง หัว หมุนปรับได้รอบทิศ ปรับความยาวก้านได้ ปรับการพ่นแบบละอองฝอย และการพ่นแบบฉีด ปิดหัวฉีดได้หนึ่งหัวที่ปุ่มสีแดง ใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่ขนาดเล็กและขนาดกลาง สำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานในพื้นที่ขนาดใหญ่ เราขอแนะนำรุ่น DUS หนึ่ง ห้า แปด แซด ความจุ สิบห้า ลิตร รองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบแปด โวลต์ ฝาตวงน้ำยาขนาด สองร้อย มิลลิลิตร มีหัวฉีดให้เลือกใช้ สอง หัว คือหัวฉีดแบบละอองฝอย และหัวฉีดสำหรับน้ำยากำจัดศัตรูพืช สามารถรับชมคลิปอื่นๆของทางบริษัทได้ที่ YouTube ช่อง LMT Group นะครับ